ช่วงหาเงินยากอาจจะมีเงินตกอยู่ในธุรกิจคุณที่รอให้คุณไปเก็บอยู่ ช่วงนี้เรามีรัฐบาลแล้ว แต่สภาพเศรษฐกิจอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะกว่าจะกลับมาเป็นปกติ ราคาวัตถุดิบต้นทุนสินค้าเริ่มมีกระแสขาลง แต่ที่ผมคุยมากับหลายร้าน สินค้าในสต็อกของหลายร้านก็ยังคงเป็นสินค้าที่เข้ามาในช่วงที่ต้นทุนแพง แค่นั้นไม่พอร้านทำขนมร้านเบเกอรี่ที่เป็นลูกค้าของพวกเราหลายร้านเลิกกิจการไปแบบน่าเสียดายตอนช่วงที่จุดต่ำสุดของวิกฤต มันหนีไม่พ้นที่ทำให้ลูกค้าของทุกคนเล็กลงฐานกำลังยอดขายหดลง ในขณะที่พวกเราคนทำธุรกิจยังมี fixed cost รออยู่ข้างหน้า ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่า ค่าเทอมลูก ใครมีพ่อมีแม่อายุมากก็ยังมีค่ารักษาพยาบาลอีก แล้วเราจะทำยังไงกันดี มีอะไรที่เราพอจะทำได้บ้างในช่วงนี้ ครั้งหนึ่งผมเคยเข้าสัมมนาเกี่ยวกับการตลาด ผู้บรรยายเขายิงคำถามมาว่าสำหรับธุรกิจที่เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้ว ถ้าเราจะเพิ่มยอดขายให้เร็วที่สุด เราควรเริ่มจากตรงไหน ตอนนั้นแต่ละคนตอบว่าเปิดเพจมั่ง ยิง ad มั่ง สร้างตัวตน ทำโปรโมชั่น ซึ่งทุกคำตอบยังไม่มีใครตอบถูก แล้วสุดท้าย 3R คือสิ่งที่เขาเฉลย เขาบอกว่าในธุรกิจของทุกคนที่เปิดมานานแล้ว จะมีเงินตกอยู่ใน R 3 ตัวนี้เสมอ เพื่อนๆก็ลองดูครับว่าธุรกิจของเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่ไหม R ตัวแรกคือ retention ก็คือลูกค้าที่เคยทักคุณเข้ามาแล้ว แต่ว่าคุณยังปิดการขายเขาไม่ได้ ถ้าคุณใช้ Facebook หรือว่า Line ในการทำการตลาด ลองดูครับ มันมีลูกค้าที่เคยทักเราเข้ามาแล้ว แต่อยู่ๆเงียบหายไป หรือว่ายังปิดการขายเขาไม่ได้อยู่ไหม ลองเช็คดูครับว่าเขาติดอะไร ตอนนี้เขาใช้ของเจ้าไหนอยู่ แล้วที่ผ่านมาสินค้าเรายังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องไหน แล้วเราอาจจะได้ยอดจากตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สนคู่ทำบ่อยครับ เพราะถ้าทักเข้ามาแล้ว แล้วก็หายไปแปลว่ามีความสนใจอยู่แล้ว แต่แค่อาจจะยังติดอะไรบางอย่าง หรือว่าในธุรกิจของเรา มันมีลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าขาประจำแล้วอยู่ๆตอนนี้เขาเงียบหายไปไหม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น R ตัวที่ 2 ครับ reactivation ตามหาลูกค้าเก่าๆที่หายไปให้กลับมา เพราะบางทีมันเป็นการเสียแรงไปเปล่าๆครับ กับการหาลูกค้าใหม่ๆตลอดเวลา แต่ลูกค้าเก่าๆก็ทยอยหายไป ลงทุน ลงเงิน ลงแรง ลงเวลาไป แต่ผลลัพธ์สุดท้ายจำนวนลูกค้าที่ยังอยู่กับเราไม่ได้เพิ่มขึ้น R ตัวสุดท้าย Repurchase ธุรกิจเกือบทุกอันจะอยู่และเติบโตได้แบบยั่งยืน ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาลูกค้าใหม่ได้เท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามีลูกค้าซื้อซ้ำมากแค่ไหน R ตัวที่ 3 นี้เพื่อนๆลองพิจารณาดูครับว่า ลูกค้าขาประจำที่เรามีอยู่ เราจะทำยังไงให้เขาสั่งของได้ถี่ขึ้น หรือว่า upsell การขายให้ได้ยอดต่อครั้งมากขึ้น เช่น เมื่อใกล้ถึงเวลาที่คุณคิดแล้วว่าลูกค้าของคุณของน่าจะใกล้หมดแล้ว คุณรีบชิงโทรไปติดตามถามไถ่ล่วงหน้า แต่ควรถามให้ถูกจังหวะ ไม่เร็วเกินไป ไม่ถี่ ไม่ซ้ำมากเกินไป ด้วยคำขึ้นต้นเดิมๆว่าเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าเขาจะรำคาญ แล้วพอคุณรู้สึกสัมผัสได้ว่าเขารำคาญ วันหลังคุณก็จะไม่กล้าโทรไปอีก หรือถ้าคุณมีเซลล์ คุณอาจจะจับเซลล์มานั่งอบรมเรื่องการ upsell หรือว่าส่งไปเรียนเพิ่มทักษะในเรื่องของการ follow up ลูกค้า เพราะในภาวะปกติลูกค้าเก่า ลูกค้าขาประจำเขาคือสินทรัพย์ระยะยาว ให้ปฏิบัติกับเขาแบบ lifetime customer เป็นลูกค้ากันชั่วชีวิต แล้ววิทยากรก็ยังถามอีกคำถามที่สำคัญ คุณแน่ใจได้ยังไงว่า ลูกค้าของคุณรู้จักสินค้าทั้งหมดในร้านของคุณว่ามีอะไรบ้าง เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะวิทยากรเขาบอกผมเลยว่า คนส่วนใหญ่ 80-90%เลย มักคิดไปเองว่าลูกค้ารู้จักสินค้าเราดี และจำได้ว่าสินค้าในร้านเรามีอะไรบ้าง ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้น หาวิธีสื่อสารออกไปครับ ให้เขารู้ว่าสินค้าในร้านเรามีอะไรบ้าง อาจจะเป็นแคตตาล็อกอันใหม่ๆ ที่สวยมากกว่าเดิม หรือยิ่งโฆษณาออกไปก็ได้ เพื่อให้ลูกค้าคุณรู้และจำได้ว่าร้านเรามีอะไรบ้าง เขาจะได้นึกได้เวลาที่ต้องการใช้มาถึง ในช่วงท้ายของการสัมมนา วิทยากรท่านนั้นเขาพูดเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญและก็มีประโยชน์กับทุกคนครับ เวลาที่คนเราคิดหาไอเดียว่าจะขายอะไรดี จะทำธุรกิจอะไรดี มันมักจะคิดกันไม่ค่อยออกหรอกครับ ไอเดียมันจะตันๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า ลูกค้าเรามีปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาของเขามีอะไรที่เราแก้ปัญหาให้เขาได้บ้าง หรือปัญหาของเขามีอะไรที่สินค้าเราเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาได้บ้าง คิดแบบนี้มันจะง่ายขึ้นครับ เพราะทุกคนมีปัญหาครับ ปัญหารอบตัว ปัญหารอบด้าน ปัญหาตั้งแต่ธุรกิจไปยังปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องส่วนตัว ปัญหาเก่าแก้ไม่จบ ปัญหาใหม่ผุดขึ้นมา แล้วถ้าคุณค้นหามันเจอ แล้วคุณหาสินค้าหรือบริการไปแก้ปัญหาตรงนั้นให้เขาได้ เงินกับยอดขายคือรางวัลคือสิ่งตอบแทนที่เราสมควรจะได้รับครับ สวัสดีครับ